5 พิกัดล่าหมอกภูทับเบิก ทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวภูทับเบิก ไปล่าหมอกในช่วงหน้าหนาวกัน เป็นการกลับไปอัปเดตในรอบหลายปีของผมเลย และในทริปนี้จะไปเที่ยวในแบบที่ไม่มีแผนอะไรเลย และไม่มีที่พักอีกด้วย เรียกว่าไปหากันดาบหน้าเลยทีเดียว ตามไปดูกันว่าทริปล่าหมอกภูทับเบิกทริปนี้จะวุ่นวายหรือเป็นยังไงกันบ้าง
โอเคครับ แล้วเราก็มาถึงจุดแรกนะครับ จุดแวะพักรถนะครับก่อนขึ้นภูทับเบิกที่นี่เลย วัดธรรมยานนะครับ ที่นี่คือคนก็จะมาแวะถ่ายรูปเนาะกับพญานาคแล้วก็มาไหว้พระข้างในเนาะก็เดี๋ยวไปดูมุมถ่ายรูปกันว่าจะมีตรงไหนที่สวยบ้างนะครับ นี่เลยเป็นมุมนี้เลยเป็นอุโมงค์พญานาคพ่นน้ำนะครับ ก็คือแบบ สวยมากๆเลยครับ ตอนนี้คือแสงกำลังแบบเคลียร์ๆสวยๆเลยถ่ายรูปกำลังสวยเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูไปชมภาพกันว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็เข้ามาในโบสถ์แล้วนะครับ อุโบสถ ด้านในอุโบสถก็คือมีพระประธานอยู่ สวยมากๆเลยครับ ก็คือแบบมองเข้ามานี่คือแบบสวยอลังการมากๆเลย สวยมากๆ ใครที่มาเที่ยวเพชรบูรณ์นะครับ น่าแวะมาถ่ายรูปมาไหว้พระกันได้นะครับ ในที่สุดก็ถึงแล้วครับ <laughs> โอเคครับ มาถึงจุดพักรถจุดแรกที่เราแวะนะครับ ตรงร้าน Normal Normal นะ Normal นี่เลย มีวิวตรงนี้ด้วยให้นั่ง เห็นโค้ง Normal ฮึบ นี่เลย โอ้ตอนนี้ อากาศร้อนครับ ตอนนี้ร้อนแดดอยู่ <laughs> เหมือนวันนี้คนก็ขึ้นมาภูทับเบิกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รถขึ้นแบบต่อคิวยาวๆเลย แต่วิวแบบสวยมากตรงนี้ คือตอนนี้คือเราขึ้นมาเรายังไม่มีที่พักกันเลยนะครับ เรามารอลุ้นกันว่า <laughs> คืนนี้เราจะนอนไหนกัน ขึ้นมาแบบ no plan มากๆ วิวดีว่ะ ก็คือช่วงนี้คือไม่มีหมอกเลยใช่ไหมพี่ ช่วงนี้คือไม่มีหมอกเลยใช่ไหมครับ ช่วงนี้คือไม่มีหมอกเลยใช่ไหมครับ
มีเมื่อ3-4 วันก่อนนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนใหญ่หน้าหนาวจะไม่มีครับ
อ๋อ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาจอดกันอยู่ที่ไร่ริมผาคอฟฟี่นะครับ ก็คือมันก็จะมีระเบียงตรงนี้เนาะสำหรับไว้ชมวิว นี่เลย ดูวิวตรงนี้ก็จะเห็นวัดป่าภูทับเบิก แล้วก็เป็นวิวภูเขา ฝั่งนี้ก็คือจะมีโค้งที่เป็นแบบเห็นถนนโค้งๆด้วยครับ โอ้ท้องนี้วันนี้ท้องฟ้าดูแบบไม่ค่อยเคลียร์เนาะ มันดูมีหมอกๆ ด้านบนคืออากาศมันเย็นมาก เมื่อกี้ก็คือแบบไปถามตรงร้าน คาเฟ่มาเนาะเขาบอกว่า ช่วงนี้คือหมอก อาจจะไม่เห็นเยอะเท่าแบบช่วงหน้าฝนเนาะปลายฝนต้นหนาวมิถุนาอะไรอย่างงี้ โอเคครับ หลังจากที่หาที่พักมากัน นานมาก แล้วเราก็มาจบกับที่พักที่นี่ครับ ไร่รักดอยนะครับ ก็คือนี่เลยว่างอยู่ 1 ห้องพอดีครับ ก็คือด้านบนมีดาดฟ้าเนาะ แล้วเราปิดจบราคาไปได้ที่ 1,800 บาท ไปดูข้างบนกัน เห็นวิววัด ป่าภูทับเบิกครับ นี่เลย เห็นวิววัดป่าภูทับเบิกหน้าห้องเนาะเข้าดูข้างในไหมนี่ ห้องนี้คือนอนได้ประมาณ 4 คนเนาะ ปกติราคา 2,000 บาทกว้างอยู่เหมือนกันนะ ไปดูข้างบนมีดาดฟ้าด้วย โอ้ยหนาวหนาวครับพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยครับวิวด้านบนของที่พักเรา นี่มองเห็นวัดป่าภูทับเบิกเนาะ แล้วก็คิดว่าถ้าตอนเช้ามีหมอกคือหมอกก็ขึ้นตรงนี้เลยครับ โอเคนะครับ ที่พักวิวดีราคาดีนะช่วงนี้ไม่น่าเชื่อว่าวันจันทร์แบบนี้คือจะมีคนมาพักเยอะมาก เต็มกับทุกที่เลย อากาศ 21 องศา ไม่ต้องเปิดแอร์เย็นมาก นี่ แล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆเราจะมานั่งกินหมูกระทะกันบนนี้ แล้วก็ดูวิว แล้วมาดูบรรยากาศตอนเย็นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไป
ล้นใหญ่เลย <laughs> ล้นหนักกว่าเดิมอีก
นี่ โอ้ ไฟมาแล้ว นี่กะหล่ำปี ข้าวน้ำปลา มาภูทับเบิกก็ต้องไม่พลาดเนาะ นี่เลย เหมือนมีคนหนาวนะครับตอนนี้
กำลังคิดว่า
นี่ข้าวถุง 20 บาท
สาม
3 ถุง แต่ซื้อกับข้าวร้านนี้พิเศษ แถมตะเกียบ 3 อันนะ นี่ทำตะเกียบ 3 อัน หมูทอดน้ำปลานะ 100อ่ะ
อ่ะแล้วไม่กินในนั้นนะ กินในโชว์
กระจุก เฮ้ยเหี้ย ก็พูดอีกก็ถูกอีกนี่เราหานะ
อ่าสวย
สวยงามซ้อนสองอย่าซ้อนสามนะ
แล้วครับเชฟ แล้วครับเชฟ
โอเค
ต้องแข่งกับเวลานะครับ
มืดแล้วครับตอนนี้เราจะเอาอะไรลงอ่ะ
กระทะของคุณจะไหม้แล้วนะครับเชฟ
ไอ้กระทะไหม้แล้วครับตอนนี้นี่มีลูกชิ้น
ถ้าคุณยังไม่ลงมันหมูภายใน10
เอาเลยนะ
นาที
นี่อย่างนี้เลยเฮ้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 ยไอ้
อะไร
อันเนี้ย
พลาสติก
พลาสติกพลาสติก
หรือพลาสติกออก
พลาสติกพลาสติก สุกไหมโอ้ดูควันดิ โอ้ โอเคไหม สุก หนาวหน้าช้ามากเลยตอนนี้ เดี๋ยวลองชิมกันเลยชิ้นแรกนี่ชิมกับน้ำจิ้มที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เนาะมาชิมมา ร้อนดีนะครับกับบรรยากาศโอเคเลยอะ คูดควันออกปากเห็นไหม
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ควันออกปาก หมูทอดน้ำปลา
โชว์หน่อย
โอเคครับบรรยากาศดีหนาวเดี๋ยวเข้าห้องนี้หนาว เรียกว่า
บรรยากาศดีไหมบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีดี
ดี อร่อยไหมอร่อย
อร่อย
ควรมาไหม
อะ
ควรมาไหม
คือตอนแรกว่าจะเชียร์มาให้มันมาวันธรรมดานะ แต่วันธรรมดาคนก็ยังแน่นน่ะ
กู้ฟ้านี่หนาวกว่านี้
สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับ อันนี้คือบรรยากาศตอนเช้าที่พักเราที่ภูทับเบิกนะครับ ตอนเช้าก็คือไม่มีหมอกครับวันนี้ตามคาดอย่างที่ทุกคน ได้บอกเราว่าช่วงนี้คือโอกาสที่จะเจอหมอกน้อยมาก แต่ถ้าอยากจะมานอนชิลรับลมเย็นๆคือยังไงมาที่นี่คือหนาวแน่ๆ อย่างเมื่อคืนนี้คือประมาณ 13 องศา ต่ำสุด 13 องศาหนาวมาก ก็คือใครมาคือต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยเนาะ และสำหรับใครที่อยากจะมาดูทะเลหมอกนะครับแนะนำมาตอนช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือช่วงฤดูฝนเนี่ยคือจะเป็นแบบทะเลหมอกเป็นเราเหมือนเราอยู่บนเมฆเลยอะไรครับช่วงนั้นคือจะเหมาะกว่า ก็เดี๋ยวเรากินข้าวเช้ากัน แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูจุดสูงสุดของภูทับเบิกเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะแวะตามจุดต่างๆ อัปเดตว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรครับแล้วยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ จริงๆแล้วคนที่จะขึ้นมาภูทับเบิกเนาะก็คือ ถ้าจะให้แนะนำนะครับคนที่ขับรถไม่คล่อง แนะนำว่าให้เขาเรียกว่าอะไรเช่าคนขับหรือแบบมันจะมีรถพาเที่ยวภูทับเบิกอยู่จะดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมาช่วงเทศกาลหรือช่วงหยุดยาวเยอะเนี่ยถ้าเกิดเราขับไม่คล่องคือรถติดมันอาจจะมีปัญหาเรื่องรถได้ ถ้ารถไม่พร้อมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย รถที่เหมาะที่จะขึ้นนะคิดว่าน่าจะ 1.5 ขึ้นเนาะอีโคคาร์ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยสงสารรถ แต่ถ้าเกิดใครแบบ อยากลองขับมาดูก็แนะนำว่าลองมาชนช่วงไม่ใช่เสาร์อาทิตย์อะวันธรรมดาดูเพราะรถมันจะน้อยลงอะไรเงี้ย ก็จะขับง่ายขึ้นอะไรเงี้ย มีเวลา หลังจากที่เราจอดรถกันเสร็จนะครับ ก็เดินขึ้นมา เพื่อจะไปตรงที่เราเห็นเป็นเหมือนก็คือเดินขึ้นมาก็คือทางก็ค่อนข้างชัน หอบอะเล่นหอบอะ ระหว่างทางก็จะเป็นป่าไผ่เนาะแล้วก็มี เขาเรียกเหมือนสัตว์ในวรรณคดีอะ สองข้างทางอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนว่ามีอะไรเพราะวันนี้คน ค่อนข้างมาดูกันเยอะมากเลยไป เหนื่อย โอเคครับหลังจากที่เราเดินขึ้นมาจากด้านล่างเนาะเราก็มาถึงพระมหาธาตุเจดีย์แล้วเนาะคือจะเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ที่สร้างตั้งแต่ปี 2534 เนาะก็คือมีทั้งหมด37 ยอดก็คือมียอดด้านล่าง 36 ยอดแล้วก็ด้านบนอีก1ยอดอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือด้านหน้าก็จะเป็นทางเดินเป็นพญานาคปกเนาะแล้วก็เดินเข้าไปก็คือจะเป็นมหาธาตุเจดีย์เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่าข้างในคือจะสวยแค่ไหนนะครับโอเคไปดูกัน หอดูดาวภูทับเบิกอ่ะ เขาบอกว่าสูงที่สุดในภูทับเบิกอะ ตรงนี้ก็จะเห็นโค้งนะถ้าปกติแล้วถ้าเกิดช่วงหน้าฝนอะมันมีหมอกอะก็คือจะเห็นแบบหมอกอยู่หลังโค้งนี่แหละเดี๋ยวขึ้นภาพปีที่เคยมาให้ดู
สวยมากเลย
นี่ขนาดไม่มีหมอกก็ยังสวยนะแต่เหมือนที่พักมันเยอะขึ้นเนาะดูแล้วคือช่วงนี้ก็คือน่าจะฟุ้งๆแบบเนี้ยทั้งวันแหละแต่อากาศตอนนี้ก็คือเย็นนะเดี๋ยวเราไปดูที่หอดูดาวว่าอุณหภูมิมันจะเท่าไหร่ ไปกัน เราก็มาถึงจุดสูงสุดของภูทับเบิกแล้วนะครับบนนี้ก็คือจะเป็นหอดูดาวเนาะ อันนี้คือจะเห็นมุมรอบ 360 องศานะครับ จากด้านบนได้เลยคือด้านล่างก็คือจะเป็นที่พัก แล้วก็เมื่อกี้นี่คือตรงนู้นก็คือเป็นวัดป่าภูทับเบิกที่เราไปมาเนาะก็คือถ้าเกิดช่วงที่มีหมอกก็คือจะแบบปกคลุมไปทั้งหมดเลย โอเคครับ หลังจากที่เราเดินไปชมวิวตรงจุด หอดูดาวเนาะแล้วก็ถ่ายรูปกันแล้วดูชมวิวเรียบร้อยแล้วคือ จากที่ดูคือภูทับเบิกเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีที่พักเยอะขึ้นมากๆอะไรเงี้ยก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งแหละที่ใครมาเที่ยวเพชรบูรณ์อยากมาเจออากาศหนาวอย่างเงี้ยคือก็มาเที่ยวที่นี่ก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบ เป็นจุดฮิตที่ทุกคนมารับ เขาเรียกว่ารับลมหนาวอะไรกันเนาะ และที่พักถ้าเกิด ขอย้ำอีกนิดนึงคือถ้าเกิดใครแบบมาตอนช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือหยุดยาว แนะนำว่าให้เขาเรียกว่าไงให้จองมาก่อนดีกว่า walk in อย่างเมื่อวานเนี่ยเรา walk in มาเป็นวันธรรมดาคนก็ยังเยอะ ก็เดี๋ยวสำหรับทริปนี้เนาะก็เดี๋ยว เราไปเดินเล่นตรงร้านของฝากกันอีกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะกลับลงไปเขาค้อ เดี๋ยวเราจะไปเขาค้อกันต่อทริปถัดไปเนาะเดี๋ยวไปลุ้นอีกทีว่าที่เขาค้อเราจะเจอหมอกกันหรือเปล่า
ภูทับเบิกก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม ที่ใครอยากมาดูทะเลหมอกหรือมารับลมหนาวก็นึกถึงเป็นอันดับต้นๆ เพราะที่นี่ถือว่าเป็นที่ที่มีทะเลหมอกที่สวยมากๆเลย ถ้ามาเที่ยวตรงช่วงตรงเวลา คือปลายฝนต้นหนาวจะเจอแน่ๆ แต่ถ้าอยากมาสัมผัสอากาศหนาวๆ ก็มาช่วงปลายปีไปจนถึงต้นปีได้เลย และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องไปคนเดียว และฝากติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า